เก็บบักพริก ใส่ป่นใส่แจ่ว บ่เก็บบ่ได้ เลาะที่นั่นมาก็มาเก็บโลด เพราะว่าคนกายทางหลาย เขาก็มายืมเรื่อย เฮาต้องเก็บก่อน ก่อนเขาสิมายืมยามมื้อแลง หลายตั๊ว คนยืมหลาย ยืมดู๋ขนาด กำลังสิเป็นดอกเป็นหมาก โอ้ย ยังว่าเงิดอยู่ดอกบักฮุ่ง เตี้ยก็เตี้ยอุบาทว์โพโล บ่ขึ้นบ่เกิน โอ้ย จักเป็นแนวใดดอก เป็นขอหยอแขแหย เป็นจั่งใดน้อนี่เนาะ โตนี้ เก็บอยู่เรื่อยๆ พวกมาหายืมกลางคืน เก็บไว้ซะก่อน ซั่นบ่ได้กินนำเขาเด้นี่ บ่เฮ็ดจั่งซี้ ต้องเก็บ จะว่าสิให้มันสุก มันบ่สุกดอก เขามายืมหมด ยืมบ่คง <laughs> ส่ำนี้ซะก่อน